ต่อไปเราจะคั่วไก่แล้วนะครับผม ไก่บ้าน เสือปากเดี๋ยวค้างยัง สูตรหมักน้ำจิ้มมันบาง
อืม เอ็ดยูเป็นคนธรรมดานะแต่ไม่ธรรมดา
อืม อืม
แล้วเป็นยังไง
มามาสั้น
โอ้เหี้ยเจ้าทีควานรุ่นเร็วเผาแม่งเลย
ทุกทุกสิ่งที่คิด หมดชีวิต
สวัสดีผู้กองเดียว วันนี้เราทำอะไรกินดี
ลาบลาบ
ลาบหม้อเบยฮะไก่ลาบงาเบยวันนี้เราจะทำยำไก่เมืองกันนี่ รสนี้ผู้กองนิ้ว พริกลาบนี่นะมีหมดแล้วนะพริกนี่นะ ตำมาเรียบร้อยโหติดไก่ออกนะ
เล็บเล็บตีนออกไป
เรียบมัน เอาไปเลย โอ้บรรยากาศบ้านสวน ชมบรรยากาศหน่อยค่ะ ลองชมบรรยากาศนิดหน่อยยามเย็น ไป ถึงซอยไก่อ่ะ สูตรเดิมกระดาษทิชชู่จุบน้ำมัน โง่ ทำแล้วกูนี่นะ ต่อไปเราจะคั่วไก่แล้วนะครับผม คั่วไก่ยามเย็นโอ้ต้องไปห้อนมือกะ
แล้วมัน
เนี่ยน้องกะน้ำมันใส่กะ
ใช่เลย
ใส่หมดใส่น้อยเดียวป่ะกะ
เนาะ
อืมโอเค
เออการมัน
เนี่ยน้องกะนี้หอมสุดยอดนี่อะลาลา ใส่มันน้อยบ่บ่ะ ฮ่าฮ่ามึง อ่ะอืม ใส่ขี้ห้อง เดี๋ยวไก่ก่อน ไก่บ้าน ที่ไหนนี่ พอใช่นะ อืม น้ำนิดหน่อย เผ็ดหน่อยเนาะ สีไทยเผ็ดหน่อยเฮ้ย
แต่พอดังมันเรา
ไปปรุงตามใจว่าเลย เดี๋ยวจางจิ้มใส่เอา นั่นแหละ นี่ผงธรรมชาติ ใส่ไปปากหนึ่ง เสือปากเดี๋ยวค้างยัง
ไม่แดกไรสัตว์
เออใส่ไป น้อยก้าน้อยก้า
มา
อืม เดี๋ยวห้องมาฮอน เยอะแหละอี โอ้สุดยอดกันเนี่ย
อืม เอาเสีย
อืม มันหวานอย่ะซื้อหวานอย่ะ ดีๆเหลือเบี้ยเฮ้ยซื้อมาเอวโดยจ้างวะ
พอ
พอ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 
เนี่ย แล้ว
อืมใส่ไปหมด ต่อ สุดยอดกะ น้ำคุกอย่ะ นี่เรามันหุ่มเนาะ นี่บะกัญชาบะหุ่มใส่บะ
โอ้มาล่างมา
วีมันจะโดนฝุ่นโดนน้ำฝนตกใส่บ่น่ะ พักต้องล่าง นี่ไงสุดเลี้ยวไงสุดที่สวนอะ
มีสีด้วยวะ
นี่เอาคนลงอย่างมากที่กี่
เป็นเล็กมั้ง
ตร ซี่โครงเส้นซี่โครงแผ่นมีเมื่อกี้ทุกการ นั่นแหละ ให้นั่นแหนมนั่นแหนมนั่นแหนม มากูหมดอ่ะ
ทุกคนบ่ปะ
อืมหมด เราต้องของดีมากๆกะ กูมีของดี นี่น้ำจิ้มมันบางสองคนละบาทนิ้วป่ะ อืม นี่เดี๋ยวมักหดเหมาะ ไปไปอย่างนั้นน่ะเกลืองนี่กะ
อืม
เกลืองนี่กะ
อืม
เออ เอออันพอแล้ว
ใหญ่แกบ่มันสุกกันไหมอะ
สุกสิ่งอย่างมันอ่ะ เอายาเหมือนเธอปะนะ
เนี่ย
เดี๋ยวเกลืองอีปอ
อี
อืม ฟันฟันนี่หมอเปิดบะหมี่แห้งไงฟันจี้เนี่ย
ตัวจะ
โทษแต่ปิ้งกัน ปัญหาคือแต่ปิ้งเรามันเล็กนะครับเดี๋ยวไปยืม ข้างบ้านมา ยืมคนงานที่สวนมาครับ ฟู ฟูมีแต่ปิ้งจีนเหรอ แต่ปิ้งไง แต่ปิ้งจีนนั่นใหญ่ๆ ละขาตั้งมันก็ขาตั้ง เฮ้อ นี่บ้านคนงานนะครับผม ฮะ เออนั่นกันน้อยก้า
มีอีกอันเดียวเลย
หืม
มี
เมื่อไหร่มัวแต่ปิ้งไง พอแห้งเราต้องเราต้องมากินน้ำดื่มก่อนนี่หายนี่เลย นี่เต็มตู้เห็นเนาะ
มืดวะ
เปิดโชว์เลย มือสั่นนะ ดูหอมเฮ้ยเนาะ
อืมพร้อมนะ
หอมสุดยอดเออ เอา นี่วิธี ย่างเนื้อนะครับผมย่างหมู อ๋อใส่กระทะมานี่
อืมเคลียร์กระทะน้องมั้ง นะครับก็ดังไฟพวกนี้
นานชุกกระบาดนิ้ว ไปถึงสักเตือ
เฮ้ย เออ วิทย์
โอเคจับพอดีลงตัวพอดีนี่ ไม่เนาะ
กลัวมันจะห้อนเกิดนะแม่
เอามาพี่เลยท่านบอกมากะ น้ำปอ ทานหางเรื่องเดียวดับเพียกะ
เดี๋ยวดับไปนะ
สูตรหมักน้ำจิ้มมันบางเออหอม เผายังไม่ได้นั่นกระดานเผายังไง
เหม็นก็
อืม ยังก็คือหม้ออ่ะพักใส่หรือบ้านใส่เลย คนได้พอเดียว อืม พักพักล่างยังไง
ล่างซ้ำ
ชนิดต้องล่าง ไฟมันติดโล ไฟนี้นี่หน่อยกา อึ๊บ นี่ก็หอมโซนนี่ก็โคตรหอม สวัสดีเสียหนึ่งทำไมคุณต้องมาสาย ลงทางฮะลงทางโอ้กาญจนา กันกันจนาหลงทาง
ไปเขาเลิกเขาเดิกจริง
อ๋อ หนึ่งจิ้มข้าวไก่ฝีมือผู้กองนิ้วก็มาหม้อนะ
เด็ดเลย
เด็ดเด็ดขนาดเนี้ย ก็ สุดยอดนี่มันแรงนี่ หูกัญชาใช้ก้านหนึ่ง
เฮีย ผมใส่เครื่องเก้าไงเครื่องเก้าหลวง
ขนาดนั้น ฮ่าฮ่า เอาลองลองดูละคือขนาดไหน
กินนี่เลย
พริกเครื่องแม่กูตำมาสุดยอดนี่ อืม
อืม
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับผม
หอม เหมาะเอ็ดอีกา
อีกา สู้หรอคะกาญจนานี่
ตัวน่ะ ซุกนี่
ตั้งน่ะเอาเอาสู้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 ดิบลำดิ
สุกแล้วสุกแล้ว เยอะเยอะเยอะหวานดิหวานชั่ว
เราต้องเนื้อเราต้องน้ำจิ้มมันบางมาจิ้มนี
เอาจิ้มมันบางมา
ขอ
่
จิ้มเหรอ
ร้องหน่อยละน้ำจิ้มมันบาง
จัดไป
เที่ยงมันเถอะ
ไอ้ตอนปปสามก็ปสองอะ
ปสอง
ปสอง
มันบาง
น้ำจิ้มมันบาง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่นอนค่ะอื
เข้าป้อยอย่างจำได้เว้ย
ม
นะ
อืม
ลูกเข้าป้อยอย่างจำได้ไหม
ลูกยังอายุหกขวบอยู่
แค่นั้นเบอร์
เก่าปสองปี
เบอร์จะหู้เรื่องนะไปถึงวันเนี่ยไปโรงเรียนนะ
แต่มันไปทับไปส่งถึงวัน
มาเจอกูก็หลงหลงลืมลืมเนาะ
อยู่จันอย่างกำจะหู้นะเนี่ย
มาเจอกูก็หลงหลงลืมนะ
ปสองทับหนึ่งเนี่ย
อืม
หนึ่ง
เดี๋ยวเปิดเปิดฝาป๊อกอ่ะเออดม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 ดูหอมอ่ะ
อ่า
ใช่
อ่า
สับส้มหน่อย
อย่าเลยถ้าจะไล่ยังดีหนืดข้นรสจัดอะเนี่ย อ่ะ
อ่าเหนียว
แกมกันป่ะ
เอาละครับน้ำจิ้มมันบาง
อืมไม่ต้องเป็นไร
ขอสักกำเด้อ อืม
ครบอย่างนั้นตุ๊บเข้ามากี่
<laughs>
ฮะคนนั้นตุ๊บเข้าฮะ
เที่ยวพัก
คนนั้นตุ๊บเข้าผู้กอง ค่ะ
อืม เหมาะเหมาะ
กินทันที
กี่หันควัน
อืม
โอ้พูดแล้วขึ้นไอสัตว์เอ้ย
เออเอาก็กินไอ้ยาแควมไก่ป๊อบเอาดูกวางเมียป้อมเขา เฮ้ยเสียหนึ่งซ้ำ
เอ็ดเอ็ดนี่มันเอ็ดนี่มันคนธรรมดานะแต่ไม่ธรรมดา
นะ อืม อืม
แล้วเป็นไงนะ
มามาสัส
โอ้ยพวกเหี้ยเอ้ย
นี่เฮียนี่พวกเฮีย
อุ่นก่อนนี่ในจานหนึ่ง
อุ่นเลย มันมีในจานไหมคะ
อ่า
อ๋อนั่น ลองในจานอุ่นอ่ะหนึ่งค่อยให้อุ่นหน่อยค่ะ
นี่สูตรกันนะ
สูนเลยสูนเลยสูนเลย
โอ้เฮ็ดสุดยอดละ
ชีประเภทห้ามันยังเลยนี่แค่ไหน
ดีดเลย
เมื่อถ้ากินใบน่ะถ้ากินกินถ้ากินใบนั่นน่ะใบนั่นเฮ็ด
อ๋อท้าย
ของล้ำของล้ำ ถ้ามีเหล้า
เอาเกาไม่ไม่สุดกันนั่นแหละนี่ป่ะ
ขอเหล้าขาวสักหน่อยอ่ะ
ขณะนี้เราเตรียมขึ้นดนตรีเอาหนึ่ง
ไป
อันนี้ยายกระปุ้งบ่ได้กวาดนี่นี่ยายกระปุ้งห้องบ่ได้กวาดห้องบ่ได้เจ็ดเนาะ
ขึ้นไปข้างบน
เจ้าทีกวาดรุ่นเร็วเผาไปเลย
น่าจะปีกบ้านที่ไหน เอาไปห้องกะ
โตนี่สะอาดเอี่ยม
คนเดียวกันนะ
Oh my god! ขณะเวลานี้ตีสี่พวกเราจะเริ่มบรรเลงเพลงกัน นี่เพลงอะไรดี อันนี้คุณดีเพลงอะไรนะ
ปลายทาง
ปลายทาง บอดี้สลม
ทุกทุกสิ่งที่คิด ทั้งหมดชีวิตฝากเอาไว้
เล่นง่ายๆแบบเทคเดียวผ่าน
ทุกทุกอย่างที่ฝันมีเพียงแค่ฉันไม่เหลือใคร
เย้ อยู่ในนา
รักไอ้คำที่ว่าดี ที่เคยซึ้งทุกทีที่บอกกัน ฉันเพิ่งรู้ว่ารัก
สามสี่
อืม เด็ดมา
จะมีรักจริงรออยู่ ที่ดินแดนใดสักแห่ง มีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ ในการรอคอยที่แสนนาน จะมีสักวันฉันคงได้เจอ